สวัสดีครับทุกคนอ่า มาแล้วนี่ สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เป็นวันดีครับเมื่อวานเป็นวันครู นะครับ อ่า สวัสดีกล้องหน่อยครับวันนี้วางกล้องแบบสดๆเลยนะครับ ปกติแล้วก็วางกล้องแบบกลับให้เห็น ตัวเองใช่ไหมแต่ถ้ากลับมาเห็นตัวเองมันก็ วิวจะไม่สวยงามแต่วันนี้เป็นธรรมชาติที่สุดใช้กล้องหน้าแหละครับ ใช้กล้องหน้าอาจารย์จะดูจะดูรูปตัวเองจากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ <coughs> นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ถ้าพูดประมาณนี้ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเพราะมันอยู่ในร้านกาแฟถ้าพูดดังมากเดี๋ยวจะรบกวนข้างๆ <laughs> ถ้ามีคนนั่งอยู่เต็มเลยแต่อาจารย์เวลาจะพูด ไม่ถึงปากก็อาจจะได้ไม่ อาจจะไม่มีอรรถรสเท่าไหร่ปกติจะใช้ภาษากาย <laughs> นะครับจะใช้จะใช้มือใช้ไม้สองมือ มันจะ มันรู้สึกฟินในการที่จะพูด แต่วันนี้ก็อย่างไงเสียใช้มือเดียวนะครับอาจจะมือซ้ายมือขวา มันก็ได้เหมือนกัน นะ เอาละ ทีนี้วันนี้ relax relax ทำสบายสบายภาษา คนที่อิสระเออที่จริงคนเราเกิดมาก็ชีวิตอิสระเนี่ยนะแต่ว่าที่เราไม่อิสระ เพราะว่าเราอาจจะไปผูกมัดตัวเองเออ เราทำตัวให้สบายสบายอย่าไปเคร่งเครียดอะไรครับ เพราะวันนี้ เราเวลาเราเกิดมาเนี่ยมันไม่มีอะไรนำติดตัวไปได้นอกจากแต่ว่าเราอยู่ในโลกนี้แหละนะครับเออ อยู่ อยู่อยู่ในโลกนี้ที่เราเกิดมาแล้วก็สร้างความสุขซะ อย่าทำความเดือดร้อนให้ผู้ผู้คน นะครับ เอ่อ สร้างสิ่งดีๆนะครับทำดีเข้าไว้ นะครับมันจะได้เราส่งผลต่อความสุขความสำเร็จของเราเองอัตโนมัตินะครับ เอ่อ ทีนี้วันนี้อาจารย์ทำอะไรบ้างนะครับอ่ะจะเล่าสู่ฟังแล้วกันนะ ที่จริงที่จริงการทำธุรกิจออนไลน์ก็เป็นการทำงานที่ เอ่อมันนั่งเท้าแขนไม่ได้นะ มันเป็นการทำงานที่ ที่จริงเราใช้ชีวิตธรรมดาปกติแต่คนส่วนใหญ่พออาจจะทำธุรกิจออนไลน์กว่าจะไลฟ์สดได้ก็พิถีพิถันตรงโน้นตรงนี้ที่จริงไม่นะ เราใช้ชีวิตตามคนตามปกติธรรมดาสังเกตดูเวลาเราทำงานที่ทำงานอย่างอื่นเนี่ย ทำไมเราไม่ได้พิถีพิถีพิถันอะไรเลย ใช้ชีวิต ไปปกติอ่าไปทำงานกลับทำงานนะครับเข้านอนกินข้าว แต่คนแต่คนที่เขา ใกล้ๆชิดเราก็คือใครครับก็คนที่อยู่ใกล้ๆชิดเราเป็นครอบครัวเราพอพี่ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา จะรู้เรื่องราวเราใช่ไหมว่าเราไปไหนวันหยุด แต่ตอนนี้เราทำออนไลน์เนี่ยที่จริงเราใช้ชีวิตเหมือนกันนะแต่ว่าเราจะเปิดกว้างให้สาธารณะเพื่อให้ผู้คนนอกจาก พี่ป้าน้าอาหรือว่าเพื่อนญาติแล้วเนี่ยเราก็ให้ผู้คนที่ไม่รู้จักเราเนี่ยเข้ามารู้จักด้วยเออถือโอกาสนี้อาจารย์วีระดูว่ามีใคร เข้ามาดูอาจารย์วีระบ้างครับสวัสดีครับทุกคนที่กำลังเข้ามานะครับ สวัสดีครับลูกคุณหนู อ่ะเข้ามา สี่พัน สี่พัน คนละนั่นกำลังหกพัน คนนะครับ อ้าวเข้ามาแล้วทักทายนิดหนึ่งอาจารย์จะวีระจะ พูดทั่วๆไปแล้วกันนะวันนี้ แต่วันนี้เป็นวันสำคัญใช่ไหมหลายคนมีความหวังเฮ้ยคุณโนหลายคนมีความหวังว่าวันนี้เป็นวันที่อ่าหวยออกหรือลอตเตอรี่นะครับ กำลังที่จะออก เขาจะ เริ่ม จับหรือหมุนหมายเลขนี่ประมาณบ่ายสามโมงใช่ปะสามโมงครึ่งหรือสามโมงกว่าๆนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับอ่าขอให้ทุกคนมีความหวังใช่ปะ เอ่อขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลของรัฐบาลหรือรางวัลของ เอ่อ หวยใต้ หวยใต้ดินนะครับไปหวยใต้ดินเนี่ยขอให้ถูกเบอร์ถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งอ้าวใครคิดว่าในห้องนี้นะครับ ฟังอาจารย์วีระแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่สองถูกรางวัลที่สามถูกรางวัลที่สี่ถูกถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวพิมพ์มาได้เลยครับคุณจะได้สิ่งนั้น <laughs> จริงๆอาจารย์วีระถูกมาสองงวดติดแล้วนะ งวดนี้อาจารย์วีระก็ถูกอีกนะครับ อ่าถูกอีกงวดนี้ขอรางวัลที่หนึ่งสักที นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ได้สิ่งที่หวังเนี่ยแน่นอนนะครับได้สิ่งที่หวังเราไม่ใช่อยู่ๆแล้วมันจะได้ เราทำอะไรไว้นะครับ เราจะทำอะไรไว้ผลบุญในการกระทำที่เราทำไว้เนี่ยมันจะตกผนึกและสะสมสะสมไว้ สะสมไว้นานเข้านานเข้านานเข้านะครับมันจะเกิดผลลัพธ์อ่า เคล็ดลับเคล็ดลับนะถ้าเกิดเชื่อไหมอาจารย์วีระไม่ถูก ลอตเตอรี่มันนานมากเลยประมาณสิบปีแล้วเออเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ว่านี่คือผลลัพธ์จากอาจารย์วีระจริงๆนะครับ เอามาแชร์แล้วกันแล้วทำไมอาจารย์วีระถูกตอนนี้สองงวดติดเลยนะ เออ <laughs> อ่ะ เรามาดูว่าไม่ใช่เชิญเชิญชวนนะนี่คือเป็นความเอ่อความเชื่อส่วนตัวนะว่าวันนี้ ถ้าเรานะครับ เกิดมาแล้วเนี่ย ถ้าเราทำงานแล้วถ้าเราแบ่งปันและเรามีจิตใจ เป็นคนเป็นคนที่มีจิตใจเป็นผู้ให้เป็นผู้ดีนะครับแล้วก็ได้ทำบุญได้ทำอะไรมาเพื่อช่วยเหลือสังคมยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ การช่วยเหลือตรงนี้ไม่ใช่ช่วยช่วยได้เงินนะมันช่วยได้ใจกันมาก่อน เราไม่มีเงินเราไม่ใช่เราทำบุญไม่ได้ครับเออเราใจอ่ะใจเราอ่ะจิตตั้งต้นเราใจเนี่ยอยากจะช่วยเหลือผู้คนหรือยังนะครับมาเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ เออแล้วก็ พอเราทำมากขึ้นมากขึ้นนะครับ มามันมากขึ้นมากขึ้นใช้ระยะเวลานานขึ้นนานขึ้นมันส่งผลให้เราเนี่ย นะครับทำอะไรก็สำเร็จง่ายสำเร็จเร็ว จริงนะเรื่องนี้จริงๆเอามาเอามาของอาจารย์ไม่ได้แล้วกันนะวันนี้เหมือนกับมาพูดเรื่องความความเชื่อนะนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับกาญจนานะครับสวัสดีครับกาญจนา ตรงนี้วางนี้ไหมเออวางนี้ดีกว่าอาจารย์วีระจะได้เห็นคอมเมนต์ นะนะครับเห็นคอมเมนต์ แป๊บหนึ่ง ไม่เห็นไม่เห็น ฮะขอ กระเป๋าเนี่ยนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอากระเป๋ามาวางแป๊บหนึ่งแล้วเพื่อเห็นคอมเมนต์ของอาจารย์หน่อย <laughs> เออ ได้แล้วได้แล้ว อ้าวมันไปไหนอ้าว <laughs> มันเริ่มใหม่ อ้าว อาจารย์เล่าจากประสบการณ์ของอาจารย์เองนะครับ ก็คือ ที่ผ่านๆมาอาจารย์ทำงานเยอะมากนะ นะทำงานเยอะมากนี่มาพูดมามาพูดเรื่อง อ่าเรื่องที่ทำไมอาจารย์ถูกถูกลอตเตอรี่มาสองสองงวดติดกันนะ สองงวดติดกัน มูลค่ารวมๆแล้ว เป็นหมื่นแล้วนะครับ เป็นหมื่นแล้ว <laughs> แล้วมันแล้วมันดูว่า และที่ผ่านมาสิบปีนะครับทำไมอาจารย์วีระไม่ถูกไม่ใช่ไม่ซื้อนะ แต่อาจารย์ไม่ได้ซื้อมากหรอกซื้องวดหนึ่งประมาณใบสองใบนะครับ มาเป็นสิบปีที่ผ่านมาก็อาจารย์อาจจะเว้นบ้างแต่ก็ซื้อเพราะเพิ่งมีความหวัง แต่ทำไมไม่ถูกและทำไมตอนนี้มันถูกถึงเพิ่งมาถูก อย่างนี้อาจารย์ทำงานมาสามสิบปีนะครับ ที่ผ่านๆมาอาจารย์ทำแต่งาน นะครับทำแต่งานแต่แต่เป็นดีนะเป็นงานที่ไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะแต่อาจารย์ ไม่ได้นึกถึงเรื่องในการทำบุญเกี่ยวกับ แบ่งบุญให้ผู้คน นะครับไม่ไม่ได้สวดมนต์นะครับ ไม่ได้ทำอะไรที่ เป็นชิ้นเป็นอันนะพูดได้ง่าย นะครับ ไม่ได้ปล่อยปลาไม่ได้ ทำบุญทำทานไม่ได้เข้าวัดมากมายก็คือเข้าเฉพาะเป็นทางพุทธศาสนา นะครับ แต่เมื่อสองปีนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับอาจารย์เริ่มจากแกปล่อยปลามาตลอดเดือนละครั้งปล่อยปลามาแล้วก็ทำบุญก็ค่อย ค่อยๆมากขึ้นนะครับการทำบุญไม่ใช่ทำด้วยเงินเยอะหรอกแต่ว่าทำด้วยจิตใจนะครับเงินมีเท่าไหร่ก็ทำให้สบายใจแบบนั้นนะ แล้วก็ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะก็คือถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น จน จนเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วครับได้ทำมากขึ้นนะครับได้ไปสร้างพระได้ไป ทำบุญเกี่ยวกับช่วยเหลือสังคมไม่ว่าเป็นมูลนิธิอะไรต่างๆอาจารย์ก็ได้ทำมากขึ้นมากขึ้น นะครับ อาจารย์ไม่ได้ทำบุญตรงนี้เพื่อจะให้ถูกลอตเตอรี่หรอกนะ <laughs> ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะ แต่ทำเพื่อความสบายใจทำเพื่อได้เรียนรู้เรื่องหลักคิดของผู้ประสบความสำเร็จในระดับคนที่มั่งคั่งมั่งมีเขาจะเป็นผู้ที่เสียสละมีใจบุญในการช่วยเหลือสังคมในการเสียสละ ก็ก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นนะครับจนเจอคุณครูพิพรนะครับและคุณครูพิพรก็พาทำบุญเต็มเลยนะครับ และที่และที่สำคัญนะคุณครูพิพรก็ให้ในการที่จะสร้างบุญเนี่ยมีหลายวิธีนะครับ แต่อย่างน้อยๆเลยก็คุณครูพิพรว่าให้สวดมนต์ให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อที่จะให้เรา ทำงาน ช่วยเหลือผู้คนแล้วเนี่ยแต่มันจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยอาจารย์แล้วก็ทำตามคุณครูพิพรนะมาตลอดเลยนะครับ นะครับมีความยึดมั่นนะครับมีความศรัทธา แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำมาเป็น เจ็ดเป็นปีสองปีนะครับแบบต่อเนื่องค่อยๆถี่ขึ้นถี่ขึ้นและที่ที่แบบมุ่งมั่นนะครับ มุ่งมั่นก็มาเจ็ดเดือน ตั้งแต่เข้ามาในแบรนด์นพเก้านะเจ็ดเดือน เสร็จแล้วก็เลยทำให้อาจารย์วีระเพิ่งจะถูกลอตเตอรี่ขึ้นมา <laughs> ถามว่าถามว่ามันเป็นมันเป็นเพราะการทำบุญไหมในการช่วยเหลือสังคมจิตใจแบบนี้ไหม อาจารย์วีระเชื่อว่าใช่ เพราะเราได้แบ่งอะไรไปสร้างความดีนะครับสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คนแบ่งปันผู้คนนะครับก็เลยทำให้เวลาเราจะซื้อลอตเตอรี่หรือทำงานอะไรเนี่ยมีโชคมีลาภมีชัยขึ้นมาก็เลยทำให้อาจารย์วีระเพิ่งจะ ถูกลอตเตอรี่มาสองงวดแล้ว เออ ก็นึกว่าเอ้ยสงสัยเราก็มาจากการที่เราแบ่งปันในการทำบุญช่วยเหลือผู้คนในการสร้างพุทธศาสนาในการสร้างพระนะครับ ในการที่ทำอะไรที่เราถึงที่เมื่อก่อนไม่เคยทำมากขนาดนี้ ก็เลยทำให้ว่าอ๋อเมื่อก่อนเราก็ซื้อลอตเตอรี่มาเยอะนะเราก็ซื้อหวยเยอะนะแต่ไม่ถูก นะครับแต่ไม่ถูก แต่ไม่ถูกมาเป็นสิบสิบกว่าปียังไม่ถูกเลย เราก็ซื้อเราก็มันกันแต่แต่พอเราเปลี่ยนวิธีคิดในการที่จะ ทำเรื่อง เกี่ยวกับแบ่งบุญแบบนี้ขึ้นมาแบบต่อเนื่อง <coughs> ก็ทำให้อาจารย์วีระได้ตรงนี้ขึ้นมาเขาคิดว่าน่าจะ ตรงนี้แหละเป็นส่วนช่วยนะครับ เรายิ่งให้ยิ่งได้โอเคนะครับ ไม่มีน้ำอันนี้ <laughs> มีกาแฟ ลืมลืมเอาชามาชงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไร สวัสดีครับ <laughs> ก็ก็ก็คือขออวยพรนะครับวันนี้ ลอตเตอรี่กำลังออกนะครับขออวยพรทุกคนนะครับ ได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จได้ถูกลอตเตอรี่ ใครซื้อตัวไหนก็ได้ถูกตรงนั้นเลยนะครับตามที่เราต้องการแต่อย่าลืมครับ ถ้าเราอยู่ในยึดมั่นในศีลธรรมถ้าเราได้แบ่งปันแบ่งบุญให้กับผู้คน เราก็มีโชคมีลาภไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ไม่ถูกลอตเตอรี่ก็มาจากด้านอื่นเราจะมั่งคั่งเราจะร่ำรวย เราจะมีความสุข ใจเราจะอิ่มเอิบด้วยความสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วสิ่งดีๆครับมันจะสำเร็จโดยง่ายสำเร็จโดยรวยอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว นะครับโอเคอวยพรแค่นี้นะครับในเรื่อง โชคนะครับลาภที่เรากำลังมานะครับพลังกำลังมาสิ่งดีๆกำลังมาเข้าสู่กับทุกๆคนที่ฟังไลฟ์นี้นะครับ ทีนี้ อ่ะมาพูดเรื่องเรื่องงานเรื่องการธุรกิจบ้างนะวันนี้อาจารย์ทำอะไรบ้างนะครับ อ่า ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้สบายใจมากเลยเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีนะครับ โชคก้อนใหญ่กำลังเข้ามานะครับ เออ แล้วแล้วแล้วก็ ดีอาจารย์เวลานี่ชอบชอบชอบเที่ยวนะครับชอบอ่าไปเปิดหูเปิดตา <laughs> เออเปิดปากกินได้เลย <laughs> พาลูกคุณหนูมาด้วยลูกคุณหนูชอบเที่ยวพอ <laughs> เอาไปจากไหนมานั้น <laughs> เออไปหยิบของเขาไปใส่ นะครับ <coughs> ถ้า ของพี่วางนี่ไหน <laughs> หลงแล้ว <laughs> ใส่แมสสองอัน สวัสดี สวัสดีครับก็ก็คือวันนี้เล่าสู่กันฟัง relax relax วันอาทิตย์วันธรรมดาธรรมดานะเป็นร้านกาแฟร้านนี้นะครับก็อยู่นอกนอกเมืองหน่อยหนึ่ง แล้วข้างข้างหลังมีสวนด้วยเมื่อเมื่อกี้ว่าจะไลฟ์ ที่สวนแต่อากาศ อ่ามันมันแดดจ้าก็เลยนั่งในห้องแอร์ก่อนนะครับในห้องแอร์ก่อน คืออาจารย์จะพูดนะคนเรานะถ้าจะประสบความสำเร็จนะชีวิตต้องมีความหวัง วันนี้ทุกคนมีความหวังใช่ไหมว่าหวังว่าเออถ้าเกิดใครซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยก็มีความหวังว่าจะถูกรางวัล นั่นคือคุณมีความหวังคนที่มีความหวังนี่แหละครับ จะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตนี่ มันตื่นเต้นตลอด คนมีความหวังจะไม่ จะไม่มีความความทุกข์นานหรอกครับ เพราะคนที่มีความทุกข์นานๆเนี่ยคนอยู่อย่างสิ้นหวัง คนที่สิ้นหวังนะครับ เป็นคนที่เกิดมา แล้วเนี่ย เออเขาเรียกว่าหมดหนทางที่จะ ให้ตัวเองเนี่ย จะเดินเติบโตหรือสดใสในสิ่งที่ฝันไว้ เขาเรียกสิ้นหวัง อย่าเป็นอย่างนั้นเลยครับแม้กระทั่งคนที่ล้มป่วยคาเตียง คนไหนที่สิ้นหวังมันจะตายไว เราเคยเห็นไหม คนที่เป็นโรค โรคมะเร็งหรือโรคที่ร้าย ที่โรคที่หมอเนี่ย ไม่ดูแลแล้วว่า ไม่มีทางรักษาหาย แต่คนที่สิ้นหวัง พอหมอบอกอย่างนั้น ไม่กี่วันครับ ลาโลกเลย เพราะอะไรเพราะหมดหวัง แต่คนที่ มีความหวังนะครับแม้กระทั่ง มีเสียงปากจากชาวบ้านหรือเสียงปากจากผู้รู้หรือเสียง อื่นๆจะไม่ว่าจะเป็นกระทั่งผู้ที่เป็นคุณหมอก็ตามบอกว่า มันชีวิตมันมีแค่นี้แล้วนะมันไม่สามารถที่จะรักษาหรือดูแลให้ ต่อไปให้ยืนอยู่บนโลกนี้ได้แล้วให้ไปสวดมนต์ให้ไปทำบุญให้ไปต่างๆหรือตามภาษาที่ให้กำลังใจจากคุณหมอหรือเพื่อนพี่น้องอที่อยู่รอบข้างนะ แต่เชื่อไหม คนที่มีความหวัง เขาจะไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยยัง จะจากโลกนี้ไปเขายังอยู่ได้ เขามีแรงมีกำลังใจเพราะเขามีหวังคนที่มีความหวังเชื่อไหม พลิกนะครับ พลิกสถานการณ์จากสถานการณ์หนึ่งไปสู่สถานการณ์หนึ่งก็มีเยอะเลยนะ ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะความหวัง ฉะนั้นวันนี้เราอย่าสิ้นหวังนะครับไม่ว่าเราจะถึงวินาทีสุดท้ายหรือว่าเรา มีอะไรที่เหตุเป็นไปที่คนอื่น ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ถ้ามีใจของเรา คนเดียวเท่านั้นที่บอกว่ามันเป็นไปได้ เชื่อไหมครับ ทุกอย่าง มันอยู่ที่กำมือเรา มันเป็นไปได้ตามที่เราเชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากว่าวันนี้ให้เรานะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นให้เรามีความหวังนะครับเพราะความหวังมันทำให้เราเดินก้าวสู่ไปในโลกข้างหน้าไปในทางที่ดีไปในทางที่ นะครับ <laughs> ไปในทางที่ ทำให้ชีวิตเนี่ยมันสดใสอยู่ตลอดไปนะครับก็ฝากว่าวันนี้เราอย่าเป็นคนสิ้นหวังให้เรามีความหวัง นะครับลืมไปอาจารย์วีระมาดูตัวกล้องนี้ที่ว่ากล้องอยู่นี่ตกลงกล้องอยู่นู้นนะครับ <laughs> อย่างมีความหวังนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราพลาดความหวังหรือเรา ไม่ได้ดั่งใจหวังวิธีการง่ายๆมากครับสร้างขึ้นมาใหม่ครับสร้างขึ้นมาใหม่เพราะคนเรามันไม่ใช่ว่าจะได้หวังสมหวังทุกสิ่ง ทุกอย่างเมื่อเราคิดอยากจะหวังมันมีการผิดหวังเมื่อเราผิดหวังแล้วให้เรา รู้เสียว่านั่นความหวังใหม่กำลังเกิดขึ้นที่ดีกว่าความหวังที่ผ่านมา เพราะเรามีทักษะเรามีประสบการณ์กำลังใจมันจะถูกผนึก มันจะถูกสะสม มันจะถูกความหวังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันจะแก้ไขสิ่งที่เราพลาดเรื่องที่หวังมา แล้วเราจะเริ่มรู้เข้าใจธรรมชาติว่าถ้าเราหวังอะไร แล้วมันผิดหวังเราจะเริ่มรู้ว่านั่นคือเป็นธรรมชาติที่ทุกคนผิดหวัง แต่อย่าให้ ความผิดหวังไปจมปลักหรือ ไปทำให้จิตใจเราเนี่ยมันรู้สึกที่เศร้าหมองหรือหมดความหวัง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้า เราเข้าใจธรรมชาติตรงนี้เราจะยังคงอยู่ในชีวิตในโลกนี้แบบเบิกบานสบายใจสักวันหนึ่งเราก็ถึงจุดหมายความหวังของเราที่ต้องการอย่างแน่นอนครับ โอเควันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นโชคทุกคนโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกคนครับ <laughs>